สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ มา เรามาดูหูฟัง gaming ราคาหลักร้อยกันดีกว่า หูฟังกึ่งเทพราคาหลักร้อย ของ EGA ครับ รุ่น H8 นะครับ แบบนี้เลย นี่คือสรรพคุณนะครับ ก็คือมีเสียง 7.1 surround รอบทิศทาง ต้องไปโหลดแอปมาเสริมนะครับ มีแสงด้วยนะ เป็น RGB ครับ แล้วก็เป็นสาย USB นี่นะครับ จะดีต่อการใช้งานมาก ๆ เลยฮะ แล้วก็ที่สำคัญไมค์จะมีแสงสีเขียวงอได้หมุนได้นะฮะ แต่อย่าไปหมุนมากเพราะมันจะพัง ซอฟต์แวร์ที่ใช้สำหรับเพิ่มเสียงเล่นเสียงเอฟเฟกต์ต่างๆ ระบบ 7.1 นะครับ โอเค มาดูข้างในกันดีกว่า นี่ครับ แกะออกมาแล้วในกล่องก็ไม่ได้มีอะไรนะ ก็มีแค่หูฟังนี่ครับกับสาย USB เท่านั้นเอง แบบนี้ เป็นลักษณะนี้ฮะ นี่เป็นไมค์แบบนี้ สายยาวเหมือนกันนะ หูฟังมีไมค์ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ เราสามารถหมุนได้อย่างนี้ แต่ก็อย่าหมุนบ่อยดีกว่า เอาให้มันอยู่ปกติ เพราะเดี๋ยวมันพัง ลักษณะโดยรวมก็เป็นพลาสติกครับ อันนี้ก็ดูลื่นนุ่มดี สัมผัสดีฮะ ผิวสัมผัส สัญลักษณ์ก็จะเป็นสามเหลี่ยม3อัน อันนี้ก็คือปุ่มเพิ่มเสียงลดเสียงนะฮะ อันนี้จะเป็น น่าจะเป็นเหล็ก แล้วก็เป็นหนังตรงนี้สำหรับครอบหัวอย่างนี้ครับ สรรพคุณก็มีอยู่ในกล่องแล้วล่ะ มันก็เป็นหูฟังที่ดีนะ หูฟังที่รองรับเสียง 7.1 surround รอบทิศทาง แล้วก็เราต้องใช้แอปเสริมนะฮะ ก็คือโปรแกรมเพิ่มเสียงเล่นเสียงลูกเล่นต่างๆลองเสียบสาย USB ดูแล้วนะ ก็แบบนี้มีแสงตรงไมโครโฟน เป็น RGB ครับ วิ่งไปวิ่งมาแบบนี้ แต่ไม่รู้ปิดได้หรือเปล่านะ ผมยังไม่เห็นปุ่มเปิดปิดแสง RGB เลย ก็แต่ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ เราก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว เดี๋ยวผมขออธิบายคร่าวๆของตัวโปรแกรมสำหรับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็คือมันอัดเสียงจากตัวโปรแกรมไม่ได้ ก็เดี๋ยวผมจะอธิบายคร่าวๆว่ามันเป็นอะไรนะครับ EQ อันนี้คือ เราเวลาเรากดเราต้องกดให้ติดนะครับ สีเขียวมันถึงจะเปิดก็คือ EQ เราก็สามารถปรับพวกนี้ครับ แหลมเสียงทุ้มเสียงเฮิร์ตต่างๆ ก็มันจะดังขึ้นมาอีกหน่อยนึง เวลาเราเปิด 3D on นะครับ มันก็จะเสียงดังขึ้นมาอีกสักหน่อย มันจะออกเสียงแหลมๆไปนิดนึง แล้วก็จะมีแบบกังวานหน่อยๆครับ ประมาณนั้นนะ โปรไฟล์ก็ตั้งไว้ได้ฮะ หลายอันว่าใครจะตั้งที่โปรไฟล์เท่าไหร่ แล้วก็เซฟเอาแบบนี้นะครับ เอฟเฟกต์อันนี้คือเวลาเราฟังเสียงนะฮะ ก็จะมีแบบ theater อยู่ในโรงภาพยนตร์ ห้องน้ำ ห้อง living room อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วประมาณนั้น แต่ว่าไม่จำเป็นต้องใช้หรอก เพราะว่ามันก็เสียงก็จะแปลกๆ ใช้แบบธรรมดาดีกว่าแบบนั้น ส่วนตัวนี้ก็คือไมค์ เราลดเพิ่มเสียงตรง gain นี่ได้อย่างนี้ครับ แต่ว่าจริงๆก็ปล่อยไว้ฮะเต็มร้อยเลยแล้วเดียวกัน แล้วก็นี่ก็ mute ไม่ให้พูดอะไรเลย สำหรับตัวนี้ไม่มีที่ mute ตรงหูฟังนะครับ เราต้องมาใช้โปรแกรม mute เอา อันนี้ฮะที่ว่าเป็นไฮไลท์ 7.1 แต่ว่าเวลาจะกดใช้นะฮะ อันนี้คือยังไม่ได้เปิดใช้นะ มันจะมี 7.1 แล้วก็แบบนี้ครับ เวลากดใช้ต้องกดก่อน เสร็จแล้วเราก็จะมีเสียงกังวานรอบทิศทางก็คือ7ทิศทาง 7 อย่างนี่แหละฮะ แบบประมาณนั้นนะ อันนี้คือเวลาเราฟังเพลงเราอยากจะได้เอฟเฟกต์แปลกๆ ก็คือเสียงมันจะหมุนรอบหัวเราเลยฮะ จากซ้ายไปขวาแบบนี้ฮะ อย่างที่เห็นในภาพ อีกอันนึงก็คืออันนี้ มันก็จะกลับด้านกันเหมือนกัน จากขวาไปซ้าย ลูกเล่นแปลกๆ แต่จริงๆก็ไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับ เวลาเล่นเกมมันจะทำให้งงว่า ศัตรูอยู่ทางไหน กดแค่นี้ก็พอครับ ใช้ 7.1 เวลาเราเล่นเกมฮะ จะได้ฟังเสียงอะไรได้เยอะมากขึ้น เป็นหูฟังที่เสียงดีอันนึง แล้วก็ราคาถูกด้วยฮะ ก็คือผมซื้อมาประมาณ 400 บาท คุณผู้ชมก็ไปหาซื้อกันได้นะครับ ในราคาถูกก็ดีฮะ อย่างที่บอกว่ามันใช้สายอันนี้ครับ USB ฮะ ซึ่งเสียบแล้วก็ใช้ได้เลย